อาชึบ ฮัลโหล สวัสดีคนดูหนึ่งคนด้วยนะครับ อะ อะไรเนี่ย เออ <laughs> จะรอดไหมเนี่ยวันนี้ ก็หลังจากที่เราไม่ได้เล่นมานานนะ ก็ ผมไม่รู้ว่าตอนนี้มีอะไรเปลี่ยนไปในเซิร์ฟบ้างนะ เพราะว่าระหว่างที่เราหายไปเนี่ย ผมก็ไม่รู้นะว่ามีคนเล่นหรือเปล่า หรือว่าเซิร์ฟมันร้างไปแล้ว หวังว่ามันจะยังไม่ร้างนะ เอ๊ะ เราลืมอะไรไปหรือเปล่า เหมือนจะลืมอะไรบางอย่าง เอ๊ะ ฮะ เอ๊ะ มาไงเนี่ยวัยรุ่น มาไง อืม ฮัลโหล ใครเปิดประตูนี่ ไม่ มันก็ไม่นับ เออเนาะ อยู่ในโปรเทค เราน่าจะเปิดเองอะเนาะ บ๊ายบาย เก็บของทั้งหมด สี่สิบแปด ชิ้น อ้าว ผู้ เฮ้อ เอาล่ะก็คลิปนี้ในไลน์นี้เรายังไม่ค่อยมีแผนที่จะไปไหนนะ แต่ว่าทำอะไรดีอะ เราก็ยังไม่มีแผนที่จะทำอะไรซะด้วย เอาเป็นว่าหลังจากที่เราไม่ได้เล่นมานานนี่เราต้องเช็คสภาพก่อนนะว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปแล้วบ้างนะ อืม ก่อนอื่น เอ๊ะ นี่มัน ไม่เอา let's go to the farm เหล็ก อืม เซิร์ฟจะ ping เหรอเนี่ยเดี๋ยวมัน ping เปิดไม่ได้ อ๋อ นี่ได้ละ ก็เยอะกว่าที่คิดไว้นิดนึง <laughs> เอ้ย เดี๋ยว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 ใครเอาดอกไม้ไป ทำไมเดี๋ยวแค่นี้ไง เข้าดอกไม้ทำอะไรของเขาเนี่ย แล้วก็ฟาร์มสาหร่ายรูปหัวใจที่ <laughs> อ่า เมียว เออ อืม คิดถึงตรงนี้ยังเลย ไม่ได้เล่นมานาน ว้าว private ละเชล เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะว่าไป สมุด ช่องฝากของ เออ ป้ายใคร ใครครับมาเนี่ย ว้าว เอ้ย ไอ้ไป เดี๋ยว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 ไม่ใช่ละไป ไม่ใช่ละ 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 อย่ามามั่วนะเฮ้ย เดี๋ยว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 โดนมั่วป้ายซะแหละ ก็ผมโดนมั่วป้ายนะไม่ต้องตกใจ ทดสอบ ล็อกได้ปะ ผ่ามล็อกไม่ได้ อืม ล็อกไงนะ ลืมไปละ เจ้าของระบบลืมได้ไหม อืม เออ ไม่นะ เออ โอเค ล็อกอย่างนี้นะครับ อืม อ้าว ออกจากหน้านี้ไม่ได้ ได้ยัง ล็อกได้ยัง อ่า ล็อกได้แล้ว เอ๊ะ หรือมันล็อกยังไงนะ ทับล็อกเหรอ อีหยังวะ ใช่ครับ หายไปนานเลย ล่าสุดคือล่าสุดคือคอมใช้งานไม่ได้ เลยต้องมานั่งไลฟ์ในโทรศัพท์ก่อนตอนนี้ มา ต้องได้ละ รอบนี้เราต้องล็อกได้ เออ ล็อกได้ไหม <laughs> ล็อกไม่ได้ ไม่ล็อกละ คนดูมุดดินไปหมดแล้ว นั่นน่ะสิครับ คนดูคือหายไปนานแล้วนะ คือหายไปนาน นานอย่างเดียวไม่พอไง คือแบบเปลี่ยนชื่อช่องหนีด้วยไงประเด็น เดี๋ยวค่อยกลับมาแล้วกันตรงนี้ เมียว ย้ายของก่อนนะ เราต้องย้ายของนี้ก่อน เฮ้ย บินผ่านไม่ติดไผ่ได้ไง อ้าว อ้าว ป้ายหายชัดมากเลย เซิร์ฟ ping อยู่ ไม่ เอ๊ะ เอิ่ม Editor หมดนี่คืออะไร วิดีโอ อ้าว ก็ปิดไว้นี่นะ ทำไมไม่ขึ้น อ้าว ยังไม่เข้าอีกเหรอ เออ อ่ะ ไหนๆก็สมุดเกิน แบบแบบเข้าไปให้หมด ล่าสุด จี เอ็ม จะกำลังทะเลาะกับเซิร์ฟแบบเซิร์ฟ ping แล้วตอนนี้ ถ้ามันจะ ping ขนาดนี้นะ แล้วบินอะไรติดใต้ต้นไม้เหรอถามจริง โอ้ย อ๋อเดินไม่ได้ ไม่โหลดอีก <laughs> โอ้ยตาย ทำไม ทำอะไรดีตอนนี้ระหว่างรอ <coughs> วิธีการแก้แบบแบบไม่โหลดนะ <coughs> อ้าวไม่ต้องแก้ละ มันคงโหลดแล้วมั้ง ไม่ มันยังไม่โหลด เรายังอยู่ที่เดิม ปิงเท่าไหร่เนี่ยตอนนี้ อืม เดินไม่ได้ เรามุด Nether ดีกว่าเนาะ ลืมไปว่าไม่ได้ใส่ปีก ไม่อะไร วิ่งได้ โดยปกติจะไม่ได้ครับ แต่ว่าเซิร์ฟผมทำได้ครับ เพราะว่าจริงๆมันคือเซิร์ฟ พี ซี ครับ แต่ว่าเล่นในโทรศัพท์เฉยชอบจริงๆ ping นี้ เวลาเสียงมาเล่นนี่มันแปลกๆอืม ยืนนิ่งไงเนี่ย ยืนตัวแข็งไงเนี่ย เฮ้ย ไม่แข็ง กดเปิดประตูแล้วประตูไม่เปิด ว้าว เฮ้ย อย่ายุ่งกับหมา ถอยไป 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 ถอย ถอย เฮ้ย เฮ้ย ไม่ได้ห้ามโดนหมา ปิงเท่าไหร่เนี่ย ว่าไง หืม เดี๋ยวซื้อ Xbox ก็ตอนนี้ยังไม่ต้องรีบนะ เพราะว่าเดี๋ยวประมาณเวอร์ชันหน้ามาเราจะรีเซิร์ฟ ตอนนั้นค่อยมาจอยก็ได้ครับ จริงๆมันไม่ต้องซื้อแบบ Xbox Game Pass ก็ได้นะ มันเขาเรียกว่าอะไร แค่เปิดธรรมดาก็ได้ เอ้า เราไม่เปิด แค่ซื้อแบบปกติก็ได้นะครับ เย่ สงสัย texture มันไม่โหลดแล้วเนี่ย ที่แน่ๆ ping เท่าไหร่ก่อน แล้วก็เรียบร้อยค้างอยู่ที่หน้าประตู Nether ก็ขออภัยสำหรับเสียงสว่านนะครับ ตอนนี้ค่อนข้างที่จะ ผมไม่รู้นะครับว่าเขาทำอะไรอยู่ มาถึงทีก็มืดละ แถมหีบก็เปิดไม่ได้ อ้า อืม โอเคก็ระหว่างที่จะรอ หีบเปิดนะ ผมขอหายตัวสักแป๊บ เอ๊ะ อย่าพึ่ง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  เอ๊ะ เอ้ย หยุดเลยนะ มาครั้งนี้เราต้องได้เปิดหีบ เอ๊ะ ครั้งนี้ต้องได้เปิด เปิดสิ เปิด ไม่เปิด เอาสิ เปิดหีบทีนึงใช้เวลานานมากเลย โอ้โห โอ้โห <laughs> เสียงวิลเลเจอร์คือแบบสุดๆ เฮ้ย อ้อ เข้ามาสิ เข้ามาสิ เข้ามา เข้ามา โห กี่ตัวดิ โห ขอโทษครับ เอ้า ตีไม่โดน เอ้ย ไม่ตายแฮะ มาสิ เออ จบละ ติดกันไม่รอดละ โอเค ตาย ไอ้นี่สักพักก็น่าจะตาย เลเวลจ๋า สงสัยเข้าตัวไปแล้วมั้ง อะ อืม โอเค รีบไปนอนกันดีกว่า อ่านี่เลเวลอะเข้าตัวละ อืม เออ แล้วรีบไปนอนกันดีกว่า ก่อนที่ มาวาร์ป เมียว และอยู่ๆพวกมันก็จะสปีดของมันเองนะ สักแป๊บหนึ่ง ไม่อะ โอ้ เสียผู้ฟรี สักพักก็จะแวบแน่ๆเลย ปิงเท่าไหร่ อ่า จริงๆ ไอ ดี นี้ก็แปลกนะ คือ ไอ ดี หลักผมคือคอมไง มันคือคนละ ไอ ดี ซึ่งคอมนอนนู่น โทรศัพท์นอนนี่ อนาถจัดๆ บ้านมีไม่นอนนอนในเมือง เอ้ย อ่ะ ระหว่างรอเปิดประตู เราจะมาตั้งค่าทัชกันแบบสดๆเลยแล้วกัน ว้าว เย่ ถ้าประตูก็ไม่ปิด เอ๊ะ เย่ แล้วก็ ไหนดูสิ เช็คของในตัวได้ไหม อ่า มีเศษทองนิดหน่อยกับมรกต ซึ่งเป้าหมายเราคือ เก็บทองกันดีกว่า ส่วนมรกตก็ต้องไปเก็บที่บ้าน อัพเป้านอนกันดีกว่าเนาะ จะได้ Sweet Dream นี่ตื่นมาก็พร้อมออกจากบ้านเลย ฟิว เอ้ย บินไม่ขึ้น เสียง บี จี เอ็ม คือแบบ อื้อหือ ตอนนี้ในเซิร์ฟก็ค่อนข้างเหงานะ เล่นอยู่คนเดียว เก็บมรกต มรกตเรามีที่เก็บไหม ไม่น่ามี เราต้องมีที่เก็บมรกตสิ ห้องนอนไง ต้องมี <coughs> นี่ไง เอาไม่ห่วงนะ ไอ้นี่คือไปแอบขุดมา ไม่ไม่ใช่ ไอ้ <laughs> นี่ไปแอบขุดมา เออ จะว่าไปเราพาไปดูถ้ำ ถ้ำใหม่หรือยัง ไปกลับเมืองแร่ จะว่าไปแชทเพื่อนเลยยังไม่ได้ตอบเลย เพราะฉะนั้นเราต้อง เดี๋ยวขอตอบแชทเพื่อนก่อนแล้วกันนะ เอ้า ยัง ยังมาอีกเหรอ ฮะ แล้วล่าสุดเราเปิด เราเข้ามาที่เหมืองทำอะไร อ๋อ ใช่ดีกว่าละ เพราะว่า ก่อนอื่นขอฆาตกรรมไอ้นี่ก่อนนะ ว่าไงวัยรุ่น ว้าว เกือบละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวของดอกกี่อย่างเนี่ย อ๋อ ไอ้นี่ก็ไม่ประโยชน์ทิ้งไป ถ้าถามว่าทำไมเก็บนะบางทีน้องผมเขาอยากได้ เออ เก็บเก็บไปเถอะ ถือว่าเก็บเอาแต้มแล้วกันเนาะ อะไร อืม เออ เหี่ยวไป ลงเหมือง let's go จริงๆช่วงนี้ไม่เน้นกินเนื้อปลานะ เน้นกินอย่างอื่นให้หมดก่อน เพราะเนื้อปลาอะไรเยอะมาก ลืมเปิด แล้วก็เรียบร้อยไม่โหลด นั่นใครขุดอะไร ว้าว ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ย ว้าว Minecraft ปัดปิง <laughs> เฮ้ย ปิงเกิน ปัญหาคือถ้าเรา จริงๆคือถ้าเราเล่นเล่นในคอมมันจะไม่ปิงแบบนี้นะ คิดไปคิดมาขอนั่งอยู่บนรถก่อนละกัน อืม อืม ไม่โหลดสักที เอาไงดี อืม <laughs> เดินไม่ได้เลยตอนนี้ อ่ะ ขึ้นรถได้ ทำได้แค่ขึ้นรถกับลงรถอย่างเดียวกับย่อ ตอนนี้ย่อไปก่อนแล้วกันเนาะ ไอ้นั่นวัว อ๋อใช่วัวตรงแถวฟาร์มแมงมุมพิษ เอ๊ะหรืออันนั้น ไม่ดิมันคือที่เดียวกันนี่ใช่ไหมแค่หมุนแบบครบรอบ เออใช่ เนี่ยเดี๋ยวได้เปลี่ยนชื่อไลฟ์เนี่ย Minecraft บัตร ping โอ้ยไม่เล่นละ ไปพอจบไลฟ์เท่านี้เลยแล้วกันเนาะ แมว